แต่ว่าเราอะก็พาเชื้อกลับมาให้น้องที่บ้านได้เหมือนกัน เหมือนบางคนเจ้าของบอกว่าน้องอยู่แต่ในบ้านไม่ได้ไปไหนเลย
อืม อืมอืม
แล้วเอ๊ะแล้วทำไมติดอะไรเงี้ยค่ะ
เราเนี่ยแหละค่ะที่เป็นพาหะ
อืม ถ้าจะติดต่อด้วยกันในแมว ก็ถ้าเลี้ยงด้วยกันส่วนใหญ่ก็อัตราการติดต่อสูงค่อนข้างสูง
อืม
โดยเฉพาะในน้องแมวเด็ก
ฟ้าทลายโจรโยเกิร์ตยาเขียวอะไรเงี้ยคุณหมอมีความเห็นกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง สวัสดีค่ะพบกับรายการหมอเมตตาค่ะตอนนี้อยู่กับโปยปายนะคะคุณเจ้าของรู้จักโรคไข้หัดแมวกันไหมคะแล้วจะรู้ได้อย่างไรว่าแมวที่เราเลี้ยงป่วยเป็นโรคไข้หัดแมวหรือเปล่าแล้วเป็นแล้วนะคะอาจจะถึงแก่ชีวิตค่ะและยังเป็นโรคที่ยังสามารถแพร่จากน้องแมวสู่น้องแมวได้อีกด้วยจะสงสัยกันใช่ไหมคะว่าถ้าเราเลี้ยงในบ้านเลี้ยงในคอนโดหรือเลี้ยงแบบระบบปิดนะคะแมวของเราเสี่ยงที่จะเป็นโรคนี้ได้หรือไม่เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยค่ะที่คุณเจ้าของที่เลี้ยงแมวหรือว่าคิดกำลังจะเลี้ยงแมวค่ะต้องทำความรู้จักกับโรคนี้แล้ววันนี้คุณหมอที่จะมาให้ความรู้กับเรานะคะก็คือสัตวแพทย์หญิงนูอิสนาหลงจีนะคะหรือคุณหมอนูของเรานั่นเองค่ะค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณหมอนูอิสนาหลงจีนะคะหรือว่าคุณหมอนูของเรานั่นเองค่ะค่ะเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าค่ะคุณหมอโรคไข้หัดแมวค่ะเกิดจากอะไรแล้วก็เกิดจากเชื้ออะไรคะ
ค่ะก็ตัวเชื้อที่ก่อโรคเนาะจะเป็นเชื้อไวรัสที่ชื่อว่าพาโวไวรัส
อืม
อ่ะตัวเชื้อค่ะจะเป็นไวรัสที่มีความทนทานในสิ่งแวดล้อมสูงมากๆ อยู่ได้เป็นปีๆเลยอะค่ะ น้ำยาฆ่าเชื้อทั่วไปก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้ผล
คือหมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าน้องๆได้ไปสัมผัสกับสิ่งของหรือสถานที่ต่างๆที่มีเชื้อตัวนี้อยู่ก็อาจจะติดมาโดยไม่รู้ตัวถูกต้องไหมคะ
ใช่ แล้วก็อีกอย่างเราอะค่ะ
อืม
เสื้อผ้ารองเท้าเป็นพาหะที่นำเชื้อกลับมาที่บ้านได้เหมือนกัน
อืม อืม
อ่าไม่ได้แค่มีตัวแมวที่เป็นพาหะเนาะ
ค่ะ
ที่แบบว่าติดจากแมวป่วยด้วยกันก็จริง
อืม
แต่ว่าเราอะก็พาเชื้อกลับมาให้น้องที่บ้านได้เหมือนกัน เหมือนบางคนเจ้าของบอกว่าน้องอยู่แต่ในบ้านไม่ได้ไปไหนเลย
อืม อืมอืม
แล้วเอ๊ะแล้วทำไมติดอะไรเงี้ยค่ะ
เราเนี่ยแหละค่ะที่เป็นพาหะ
อืม
ไปด้วยบางทีเนาะ
ใช่ใช่
ค่ะแล้วก็อาการเบื้องต้นที่จะแสดงอาการจะเกิดกับน้องอะค่ะจะแสดงอาการออกมายังไงบ้างอะคะ
เบื้องต้นเอ่อในส่วนของตัวเชื้อพาโวไวรัสนะ หลักๆเชื้อเขาจะไปเอฟเฟกที่พวกระบบทางเดินอาหาร อาการหลักเลยก็คือจะเป็นในเรื่องของการท้องเสีย การอาเจียน
ค่ะ
แต่ระยะแรกเริ่มอะค่ะ เราจะสังเกตว่าน้องจะเริ่มซึม กินน้อยลง แล้วก็ไม่ได้ร่าเริงเหมือนปกติหรือว่าบางตัวก็จะมีไข้สูง
อืม ค่ะก็คืออาการที่แสดงเกิดขึ้นกับน้องเนาะ
อืม ใช่
แล้วอาโรคเนี้ยค่ะรักษาหายไหม
อันนี้ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลาย ๆ อย่าง เพราะว่าด้วยตัวเชื้อเนาะ พอเป็นเชื้อไวรัสอะ มันจะไม่ได้มียารักษาโดยตรง
ค่ะ อืม
อ่า การรักษาจะเป็นการประคับประคองอาการนะ
ค่ะ
หนึ่งเลยก็คือป้องกันเรื่องการติดเชื้อแทรกซ้อนอื่น ๆตัวเชื้อพอเขาไปทำลายระบบทางเดินอาหารนะคะมันจะทำให้เกิดความเสียหายในส่วนของทางเดินอาหาร
ค่ะ ค่ะ
แล้วสามารถทำให้เกิดการติดเชื้อแทรกซ้อนได้ ไม่ว่าจะเป็นพวกแบคทีเรียหรือโปรโตซัวต่างๆในทางเดินอาหาร
ค่ะ อืม
อ่า เราก็เลยต้องป้องกันการติดเชื้อแทรกซ้อนในส่วนนี้นะ
อืม
ต่อไปก็คือในส่วนของการลดไข้
ค่ะ
เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้ามีการติดเชื้อจะไข้สูงมาก
ไข้สูง อืม
ใช่ บางตัวอาจจะช็อกได้เนาะ
อืม
แล้วก็อีกอันนึงก็คืออาการอ้วก ก็ต้องช่วยลดอ้วก แล้วก็ประคับประคอง support กันไปอะค่ะ เพื่อให้ร่างกายเขาสร้างภูมิเพื่อมาต่อสู้กับเชื้อให้ได้มากที่สุด หลักๆก็ต้องเหมือนใช้ภูมิคุ้มกันของร่างกายในการสู้กับเชื้อค่ะ ก็อีกตัวหนึ่งก็คือการให้ยาพวกกระตุ้นภูมิคุ้มกัน
ค่ะคือเป็นการรักษาประคองอาการไปถ้าเกิดน้องแบบติดขึ้นมาแล้วโอ้ยโรคนี้น่ากลัวมากเลยค่ะคุณหมอแล้วมัน
ใช่ อืม น่ากลัว
สามารถที่จะแบบติดกับคนไหมแบบบางทีเด็กเล็กๆเราก็กังวลเนาะเวลาไปเล่นกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะติดมาสู่คนไหม
ก็ตัวเชื้อไม่ได้ติดในคนนะแต่ว่าจะติดต่อด้วยกันในแมว
ค่ะ
ก็ถ้าเลี้ยงด้วยกันส่วนใหญ่ก็อัตราการติดต่อสูงค่อนข้างสูง
อืม
โดยเฉพาะในน้องแมวเด็ก น้องแมวที่ยังไม่ได้รับวัคซีน
ค่ะ อืม
อ่า อันนี้สำคัญมาก แล้วก็ติดแล้วก็คืออัตราการเสียชีวิตสูงมาก
สูง
มากๆเลย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ใช่ โดยเฉพาะในน้องแมวเด็ก
บางทีแบบเห็นแบบมีตามอินเทอร์เน็ตตามโซเชียลต่างๆมีสูตรฟ้าทะลายโจรโยเกิร์ตยาเขียวอะไรเงี้ยคุณหมอมีความเห็นกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง
ตัวฟ้าทะลายโจร อ่ะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในสมุนไพรยอดฮิตเหมือนกันที่เราใช้ลดไข้ในคนใช่ไหมแต่ในน้องแมวค่ะก็เหมือนคล้ายๆกับยาเขียว
ค่ะ
เราไม่สามารถรู้โดสยาหรือว่าขนาดยาที่แน่นอน
อืม
ก็เสี่ยงต่อเรื่องตับไตพวกนี้เนาะที่สำคัญเหมือนถ้าเกิดว่า
อืม
เอ่อ ประสิทธิภาพในการลดไข้อะค่ะ ถ้าเทียบกับยาที่ใช้ในสัตว์ในน้องแมวโดยตรงอะ ประสิทธิภาพเขาจะไม่ได้เทียบเท่า ก็แนะนำให้ใช้ยาสำหรับน้องแมวโดยตรงที่รู้ขนาดโดสแน่นอนดีกว่า ต่อไปตัวโยเกิร์ต อ่ะ โยเกิร์ตอันนี้ที่เรากินกันเนาะ
กินกัน
อ่ มันมีตัวพรีไบโอติกอะไรพวกนี้ก็จริง แต่ว่าโยเกิร์ตทำจากนมวัวใช่ไหม แล้วก็สัตว์นะคะ
ค่ะ
เขาจะไม่มีเอนไซม์ที่ย่อยนมวัวได้เหมือนคน
อืม
ใช่ กินไปอาจจะทำให้ท้องเสียหนักกว่าเดิมก็ได้
บางทีอะท้องเสียอยู่แล้ว ทานเข้าไปท้องเสียหนักกว่าเดิม
ใช่ๆ
อืม
ในส่วนของตัวยาเขียว
ค่ะ
ยาเขียวอันเนี้ยจะประกอบไปด้วยพวกสมุนไพรหลาย ๆ ตัวเนาะแม้กระทั่งในคนเองอะ
ค่ะ
เอ่อ ยาบางตัวที่เป็นสารก่อมะเร็ง
อ๋อ
แล้วก็มียาบางตัวที่เป็นพิษต่อตับไต แล้วจะมีสมุนไพรบางตัวที่ทำให้ยับยั้งการแข็งตัวของเม็ดเลือดด้วย ซึ่งอันนี้จะสัมพันธ์ในส่วนของไข้หัดแมวที่บางตัวน้องท้องเสีย
อืม
ระบบทางเดินอาหารด้านในโดนทำลายเนาะ
ค่ะ
แล้วทำให้อึออกมาเป็นเลือดบางตัวเลือดสดเยอะเลยนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วยิ่งไปกินยาซ้ำเข้าไปใช่ไหม
ใช่
แล้วทำให้เลือดยิ่งไม่หยุดไหลเข้าไปอีก แล้วก็เรื่องของโดสยา
ค่ะ
ก็ไม่มีความแน่นอน
ค่ะ บางทีอยากจะช่วยน้องเนาะ
<chuckles>
แต่บางทีเราอาจจะทำให้อาการของน้องอะรุนแรงกว่าที่เป็นอยู่ก็ได้การป้องกันของโรคนี้อะค่ะ
ใช่ อืม
คุณหมอมีวิธีการป้องกันยังไงบ้าง
การป้องกันจะมีวัคซีน
ค่ะ อ้อ
หลักๆเลยค่ะ วัคซีนสามารถป้องกันได้
อื
เนาะก็แนะนำให้ฉีดวัคซีนให้น้องดีกว่า
ม ค่ะ
ในน้องแมวจะเริ่มป้องกันได้ตอนอายุ สอง เดือนนะ เริ่มวัคซีนรวมเข็มแรกได้เลยค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อืม
แบบนี้ก็คือไม่ต้องรอให้น้องติด เราสามารถป้องกันได้โดยการแค่ฉีดวัคซีนเอง
ใช่
เนาะ
ดีกว่า
อืม
เพราะว่าค่าใช้จ่ายน้อยกว่าด้วย
ค่ะ <laughs> สำคัญเลยใช่ค่ะ
<chuckles> ใช่
แล้วเหมือนมีอีกคำถามหนึ่ง เวลาน้องๆเขาเป็นกันทีอ่ะ เขาเป็นกันยกบ้าน เป็นกันยกคอก อยากให้คุณหมอเน้นย้ำอีกทีหนึ่งในเรื่องของการถ้าตัวใดตัวหนึ่งเกิดติดขึ้นมาต้องแยกไหม
ต้องแยกค่ะแล้วก็แยกอย่างน้อย
ค่ะ
สามถึงสี่ อาทิตย์เลยนะ เพราะว่าเชื้อเขาจะยังอยู่ในร่างกาย
ค่ะ
แล้วก็จะสามารถแพร่เชื้อให้ตัวอื่นๆได้เป็นหลักหลายๆอาทิตย์เลยอะค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ เราก็จะเห็นได้ว่าจากที่คุณหมอได้พูดมาในเรื่องของโรคไข้หัดแมวนะคะ ถามว่าเป็นโรคที่รุนแรงไหม เป็นโรคที่รุนแรงมาก แล้วก็มีหลากหลายอาการเลยที่แสดงออกมาสำหรับน้องๆที่เป็นโรคไข้หัดแมว แต่อย่างที่คุณหมอพูดวิธีการป้องกันง่ายมาก แค่พาน้องๆมารับวัคซีนให้ตรงตามโปรแกรมที่คุณหมอได้วางเอาไว้ แค่นี้เราก็สามารถที่จะช่วยชีวิตของน้องๆได้แล้วนะคะ ก็ยังไงสำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะ ที่ให้เกียรติมาพูดคุย ให้ความรู้กับคุณเจ้าของสัตว์เลี้ยง ในการที่จะทำให้น้องๆสุขภาพดีและมีคุณภาพชีวิตที่ดี แล้วก็สำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ใน อี พี หน้า จะมีความรู้อะไรจะไปพบกับคุณหมอท่านไหนนะคะ ติดตามรายการหมอเมตตาไว้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ